แน yeah. yes, yourself, yourself. i นำตัว u องใ l s แนะ e ำตัวเองใช่ตัวเองตั e เ y ้า u อ e ง you ิดเซียมอิ i แ d น n ่ n งคร้ Magelang. s, yes. <S uh, o ok. m e t ป m e น in, uh, in Jogja, s o ็อยู่ e s in b หล i ก็คือเป็นศิลปินที่อยู่ในอินโดนีเซียนะคะแล้วก็เป็นศิลปินที่รยรำในวันนี้ของเราด้วยนะคะ Yeah. And your work? Yes, I'm I what? work uh uh the barong, the barong balinis uh mythology uh graduate and uh patriotic original, right? Uh yes, original uh protection for uh, village uh for uh, love. ก็เป็นหน้ากากบารองของอินโดนีเซียซึ่งเขาถือว่าเป็นหน้ากากช่วยป้องกันจิตวิญญาณทําให้เกิดความคุ้มครองที่เขายังใช้ได้จริงนะคะแล้วก็มาอาดัดแปลงเป็นเสือเป็นอะไรส่วนยนะเขาไปใส่ตัวเขาอ่ะตัวเาหล่อแบบสวยๆใช่ไหมคะ What What Thai is a tiger or ดาเก็ตเหรอ The shape อ่ะบาลองอ่าซิมทูอ่า อ n นเอน a มอลแอนด์ฮูแมนอ๋อรวมกันเอ็ animal a n นิมอลว่ t ใช่เอนิมอล Combine and tiger lion อ๋อเป็นนักกากที่รวมระหว่างสิงโตกับเสือค่ะแล้วอันนั้นเป็นมนุษย์ที is ิ้นสุดฮิวแมนไว้เน no This animal animal Okay มัน barong human same barong jeru gede and barong jeru l ล h same Okay อ๋อก็คือเป็นนักกาก b a r o n เป็นนักกากของสัตว์ yeah ตัวตัวหน้ากากบาลองเนี่ยเขาใช้เพื่อพิธีกรรมเพื่อการแสดง the the mask barong mask is used for the ceremony right o l y yeah yeah uh uh to ceremony or uh r i t u a l and t o u r i s อ๋อหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีสองแบบ ก็คือสําหรับเทศกาลนะคะอีกอันหนึ่งก็ค uh, uh, ือสําหรับจริงๆแล้วทําไว้ขายนักท่องเที่ยวเพราะนั้นมีสองแบบงตามทคศเหนือสวยยังไงอันนี้เพราะไทยเราตัดมาพลาเขาอยู่แบบไอบายุท์มาสั่งเป็นเป็นไม้ค่ะเป็นไม้เป็นแกะสลักไม้เป็นแกะสลักเดิมมาบารองแกตบารองแกตเป็นดั้งเดิม เ r อ d i t i น n a l b าเ o าแ so this is apply is a p p l e do you apply from the original one อ๋อคือเอาของที่เป็นของดั้งเดิมเนี่ยมา apply แล้วทั้งสองชิ้นเพราะเขาอยู่ในเขาอยู่ในร่วมสมัยค่ะร่วมสมัยตันนี้เขาแกะแกะไม้เองเลยใช่ไหม you make the wood crafting by yourself อ๋อคือใช่ค่ะเป็นทั้งสออย่าง เพราะว่าศ yeah. uh, ิลปินต้องทำสีสวยแล้วกเพาว่าสวยมากเินอมไน่เยจะอะไรก็ไน่เมื่อกี้เดี๋ยวพลาสติกอ่าโอเคแฟร์พเปร์อย่าไ่ทั้งหไปไหนแล้ววะโอเคโอเค thank you v e r